ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับช่องฟูลุกนะครับ เป็นช่องที่จะสรรหาสิ่งต่างๆ ในโลกของอนิเมะมาจัดอันดับกัน แล้วหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาจัดอันดับกันก็คือ 10 ตัวละครที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของอนิเมะ และในการจัดอันดับครั้งนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นโดยส่วนตัว ถ้าเกิดมีพลังที่แข็งแกร่งที่คุณชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ 1 ออไมจาก My Hero Academia ออไมผู้ครอบครองอัตลักษณ์ One for All ต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เนื่องจากอัตลักษณ์นี้มีความสามารถหลากหลาย จึงต้องมีพื้นฐานร่างกายที่ทนทานต่อพลัง เพื่อที่จะสามารถควบคุมพลังไว้ได้ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ร่างกายอาจจะถูกระเบิดเลยก็ว่าได้ ซึ่งเขานั้นได้รับการยอมรับความแข็งแกร่งให้เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และยังได้รับการยอมรับว่าเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของออไมคือระดับความแข็งแกร่งอันไร้ขอบเขตของเขา หมัดเดียวออไมไม่เพียงเอาชนะวายร้ายได้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนสภาพแวดล้อมละแวกนั้นได้อีกด้วย เนื่องจากความทรงพลังทำให้พื้นที่โดยรอบอาจเสียหายไปด้วย โดยเขานั้นมีท่าทางในการต่อสู้มากมาย บุคลิกของฮีโร่ของออไมดูเหมือนหลุดออกมาจากฮีโร่ในอุดมคติของทุกคน คือมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยไหวพริบในการต่อสู้กับศัตรู เขามักจะปกป้องและช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ด้วยรอยยิ้มกว้าง ซึ่งเขาเชื่อว่าคนที่ยิ้มคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเป็นมิตรกับประชาชนทั่วไปอย่างมาก เนื่องจากความนิยมและชื่อเสียงในฐานะฮีโร่อันดับหนึ่งทำให้เขาได้รับความสนใจเป็นเวลาหลายปี และเมื่อออไมกลับสู่ร่างโดยทั่วไปของเขา เขาจะกลายเป็นคนเก็บตัว และเคร่งขรึมหลีกเลี่ยงความสนใจจากคนอื่น แตกต่างกับฮีโร่อย่างชัดเจน แม้ว่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแค่ไหน แต่เขาก็ยังมั่นใจว่าเป้าหมายของเขาอยู่บนความเป็นจริง ไม่ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับใครหรืออะไรก็ตาม ออไมจะยืนหยัดอย่างมีชัยชนะทุกครั้ง อันดับที่ 9 อิจิโกะจากเรื่องบลีชเทพมรณะ การต่อสู้ในรูปแบบของยมทูต การโจมตีของอิจิโกะส่วนมากนั้นเป็นการฟันดาบ จึงสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ดาบ เขามีความชำนาญในการรบระยะประชิด ร่างกายของอิจิโกะได้อยู่ในรูปแบบที่สูงกว่ามาตรฐาน แม้จะไม่ได้อยู่ในร่างยมทูต อิจิโกะได้รับการฝึกอบรมในศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่เด็ก โดยผู้เชี่ยวชาญและโดยพ่อของเขา เขาได้แสดงความคล่องแคล่ว และการประสานงานที่ดีในการโจมตีของเขาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากมีพลังเตะและต่อยอิจิโกะได้แสดงความสามารถในการโต้กลับล็อกตัวคู่ต่อสู้ เขาสามารถจับอาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยมือเดียวบ่อยครั้ง เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านก้าวพริบตา แม้ว่าไม่ชำนาญโดยเฉพาะในเทคนิคต่างๆของก้าวพริบตา แต่อิจิโกะก็เชี่ยวชาญมากพอที่จะทำให้ยมทูตระดับสูงตะลึงกับความเร็วของเขา และพลังวิญญาณที่มหาศาล หลายครั้งที่อิจิโกะมีระดับพลังวิญญาณมากมายมหาศาลที่ดีกว่ายมทูตตนอื่นๆ เขาสามารถเอาชนะกิลเลียนได้ก่อนที่จะมีพลังที่แท้จริงของเขา และสามารถชนะได้โดยใช้ดาบที่ยังไม่ได้ปลดปล่อย แม้จะมีพลังน้อยกว่าครึ่งแรงพลังวิญญาณของเขายังคงเทียบเท่าระดับหัวหน้าหน่วย และพลังเสริมความแข็งแกร่ง แม้ไม่มีพลังยมทูตอิจิโกะได้แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแรงมาก ที่แสดงจากการกระทำของเขา ที่กระแทกหัวหน้าของผู้ชายผ่านพื้นคอนกรีตเมื่อเขาอยู่ในร่างยมทูตความแข็งแกร่งที่เขามีอยู่แล้วนั้นก็ถูกเพิ่มขึ้นอย่างมากและพลังเพิ่มความเร็วแม้กระทั่งก่อนการเรียนรู้ก้าวพริบตาอิจิโกะได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักรบที่มีความปราดเปรียวมากอิจิโกะได้แสดงการตอบสนองในการต่อสู้เช่นสามารถหลบได้อย่างรวดเร็วด้วยความพยายามอันน้อยนิดและสามารถตอบโต้ได้ทันทีพลังเพิ่มความทนทานในขณะที่เป็นวัยรุ่นอิจิโกะได้แสดงตัวเองเป็นคนที่มีความทนทานสูงที่แสดงจากความสามารถของเขาที่สามารถทำลายวิถีพันธนาการได้และพลังความทนทานกายภาพได้เพิ่มขึ้นอย่างใหญ่หลวงเมื่ออิจิโกะเข้าสู่ร่างยมทูตและความสามารถในการพัฒนาขั้นสุดยอดอิจิโกะเป็นคนที่น่าประหลาดใจมากที่สุดคืออัตราการเจริญเติบโตของเขาเขาสามารถควบคุมระดับพื้นฐานของเทคนิคชั้นสูงได้ภายในเวลาไม่กี่วันในขณะที่ยมทูตที่มีพรสวรรค์ที่สุดก็ใช้เวลาตั้งหลายปีระดับสติปัญญาที่สูงขึ้นแม้ทัศนคติค่อนข้างนักเลงนักเลงเขาได้แสดงว่าเขาสามารถวิเคราะห์เข้าใจและนิรนัยในโรงเรียนมัธยมของเขาเกรดของเขามักจะได้สูงสูงทั้งที่งานของเขานั้นเป็นตัวแทนของยมทูตและพลังที่แท้จริงของเขาก็คือความสามารถพิเศษของชิไคและเกนซึงะเทนโซบังไคความสามารถพิเศษของบังไคนั้นก็คือการเพิ่มพลังความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มพลังวิญญาณเพิ่มระยะในการใช้บังไคบวกกับหน้ากากโฮโลหน้ากากโฮโลของอิจิโกะมีลักษณะเป็นกะโหลกอันตรายหน้ากากเป็นสีขาวและมีแถบสีแดงเข้ม3แถบที่ด้านซ้ายและได้เพิ่มจำนวนขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความหนาแถมหน้ากากนั้นก็มีพลังเสริมพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลังวิญญาณเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความเร็วเพิ่มความทนทานเพิ่มความคงทนและสามารถซ่อมแซมหน้ากากได้บอกเลยว่าอิจิโกะนั้นมีพลังที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนอันดับที่ 8 โกคูจากเรื่องดราก้อนบอลโกคูได้เรียนฝึกวิชาการต่อสู้กับโกฮังปู่บุญธรรมซึ่งถูกโกคูที่แปลงเป็นลิงยักษ์หลังจากเผลอไปมองดวงจันทร์เต็มดวงเหยียบตายจากนั้นก็ไปเรียนวิชากับผู้เฒ่าเต่าถัดมาก็ได้ไปฝึกกับพระเจ้าโดยมีมิสเตอร์โปโปเป็นผู้ช่วยสอนต่อมาเป็นท่านเจ้าพิภพได้สอนพลังหมัดเจ้าพิภพจนโกคูนั้นเก่งขึ้นมากพลังที่มากที่สุดของโกคูคือพลังบอลเกงกิซึ่งเอาพลังของสิ่งมีชีวิตทั้งโลกหรือจักรวาลมารวมกันแล้วปล่อยออกไปซึ่งสามารถทำลายล้างได้สูงมากอาจารย์คนต่อมาของโกคูคือชาวดาวยาโดเลสเขาได้สอนวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาให้และอาจารย์คนสุดท้ายของโกคูคือชาวดาวเมตามอร์ที่สอนวิชาฟิวชั่นในปรโลกเป็นวิชาที่ใช้รวมร่างกับคนที่มีขนาดของพลังเท่าๆกันซึ่งจะทำให้พลังและความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลซึ่งท่าไม้ตายของโกคูที่ผ่านมาคือหมัดเป่ายิงฉุบที่ใช้ตอนที่ยังเป็นเด็กท่าแยกร่างภาพลวงตา3ชั้นใช้ตอนที่ยังเป็นเด็กในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่21และพลังขึ้นเตาเป็นท่าที่โกคูเห็นผู้เฒ่าเต่าทำครั้งเดียวก็สามารถทำตามได้วิชาเหินเวหาโกคูนั้นสามารถบินได้หลังจากไปฝึกวิชากับพระเจ้าหมัดเจ้าพิภพเป็นการเพิ่มพลังและความเร็วขึ้นอย่างฉับพลันได้หลายเท่าของพลังร่างกายโดยจะมีออร่าสีแดงปรากฏขึ้นรอบกายท่าต่อมาคือบอลเกงกิจะมีอยู่2แบบแบบแรกเป็นขนาดเล็กที่โกคูสามารถถือไว้ในมือข้างเดียวได้กับแบบที่2เป็นแบบลูกใหญ่ที่ต้องใช้ทั้ง2มือและปลดปล่อยพลังออกไป ท่าต่อมาเป็นท่าหมัดตะวัน ซึ่งโกคูนั้นสามารถลอกเลียนแบบท่าได้และหยิบยืมมาใช้ในยามคับขันหลายครั้ง ต่อมาเป็นท่าหมัดเทพมังกร เป็นท่าเฉพาะของซูเปอร์ไซย่าขั้น 3 กับขั้น 4 เท่านั้น ท่าต่อมาเป็นท่าเคลื่อนย้ายพริบตา ต่อมาเป็นการฟิวชั่น และท่าแก่นแท้แห่งอัตตนิยม ร่างนำใจกายนำจิต ท่านี้ร่างกายสามารถตอบสนองและเคลื่อนไหวได้เองโดยที่ไม่ต้องคิด อันดับที่ 7 คู่โจโจทาโร่จากเรื่องโจโจล่าข้ามศตวรรษ เราข้ามมาพูดถึงความสามารถของสแตนหรือสตาร์แพลตินัม สแตนที่มีพลังทำลายและความเร็วที่มหาศาลมาก เป็นสแตนที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานที่สุดในประวัติศาสตร์ ความสามารถในการพัฒนาที่สมบูรณ์ นอกจากกำลังและความเร็วแล้วยังมีประสาทสัมผัสการรับรู้ที่ละเอียดอ่อน และแม่นยำสูง ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นหรือการได้ยิน การสัมผัส ซึ่งมีพลังมากพอที่จะจับลูกกระสุนปืนกลางอากาศ หรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ในความมืดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แถมยังมีกระบวนท่าที่เรียกว่า Star Finger เป็นกระบวนท่าในการใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางยืดออกมาโจมตีศัตรูในขณะที่ร่างกายส่วนอื่นขยับไม่ได้ และหลังจากที่คูโจเผชิญหน้ากับดีโอแล้ว ความสามารถก็พัฒนาขึ้นจนสามารถหยุดเวลาได้ ในตอนแรกหยุดได้แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น แต่ภายหลังพัฒนาจนสามารถหยุดเวลาได้สูงถึง 5 วินาที อันดับที่ 6 มังกี้ดีลูฟี่ จากเรื่องวันพีซในระหว่างการต่อสู้กับไคโดเหล่าลูกเรือของโจรสลัดมังกี้ดีลูฟี่ตกตะลึงไปพร้อมกับพลังที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ผลยางยืดโกมุโกมุตื่นและกลายเป็นสภาพผลฮิโตะฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลเทพนิกะทำให้มังกี้ดีลูฟี่สามารถกลายร่างเป็นเทพนิกะหรือเทพพระอาทิตย์และเอาชนะสี่จักรพรรดิอย่างไคโดลงได้ หลังจากที่ล้มไคโดลงได้ และปลดปล่อยวาโนคุนิจากการปกครองของโอโรจิ เขาก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิซึ่งเกียร์ 5 ของลูฟี่เนี่ยสามารถจินตนาการร่างแบบไร้ขีดจำกัดมากกว่าเดิม อย่างเช่น สามารถขยายมือใหญ่ยักษ์ไปจับไคโดได้ในร่างมังกรตัวใหญ่ ขยายตัวเองให้กล้ามโต เพราะพละกำลังที่สูงขึ้นไปอีก ขยายตัวให้ใหญ่จนสามารถเอาไคโดมาทำเชือกกระโดดเล่นได้ พลังของฮิโตะฮิโตะสามารถปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตามใจได้ เหมือนที่ลูฟี่จินตนาการพื้นที่รอบข้างให้เป็นยางยืดทำให้มีพื้นที่นิ่มเด้งดึง หรือทำให้พื้นที่กลายเป็นยางที่สามารถสะท้อนลูกไฟได้ด้วย สามารถปรับเปลี่ยนร่างกายของผู้ต่อสู้ ผลฮิโตะฮิโตะสายโซออนมีผลต่อร่างกายผู้ต่อสู้ ปรับสภาพร่างกายของไคโด ลูฟี่สามารถขยายไคโดเป็นลูกโป่งทำให้ร่างกายของมังกรไคโดเด้งเป็นลูกบาสและสามารถอัดหมัดพลังยางยืดผ่านหน้าไคโดให้เป็นยางยืด อันดับที่ 5 ริมุรุเทมเพสจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว เริ่มจากตอนแรกสมัยยังเป็นคน เขาเป็นแค่ตาลุงชื่อมิคามิซาโตรุหนุ่มโสดไม่เคยมีแฟนวัย 37 ปี ถูกแทงตายเพราะช่วยเพื่อนจากคนร้าย เขาได้เกิดใหม่ในต่างโลกด้วยร่างของสลาม ตอนแรกที่เป็นสลามที่อ่อนแอ แต่เกิดมาพร้อมกับ skill ติดตัว 2 อย่าง skill นักล่าที่ทำให้เขาสามารถชิงความสามารถของผู้ถูกกลืนกิน และปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ภายหลังพัฒนาขึ้นจาก skill ของตน บวกกับพลังมังกรเวลโดล่าที่กระจายจากภายในร่างทำให้ monster ทั่วไป ก็ต่างยกให้เป็นผู้นำ ต่อมาก็ดูดกลืนกินชิสุจนสามารถกลายเป็นร่างมนุษย์ แล้วเริ่มสร้างสังคมผูกมิตรกับเผ่าต่างๆ โดยไม่เป็นศัตรูกับมนุษย์ทำให้มีพรรคพวกเพิ่มมากขึ้น แถมยังเป็นเจ้าเมืองจนกลายเป็นราชา และกลายเป็นจอมมารสลาม ปกติริมูรุก็เก่งอยู่แล้วด้วย skill ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เขารู้ทุกสรรพสิ่ง แถมมีทักษะดูดกลืนเพิ่ม skill มากยิ่งขึ้น สร้างสิ่งของเก็บสิ่งของได้ skill ก็เยอะยาวเป็นหางว่าวแต่ความเก่งเทพจริงๆ ตัวริมูรุจะถูกอัพกลายเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ปกครองเหนือกาลเวลาทำให้เขาสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ เช่นการเป็นอมตะ ทั้งเดินทางข้ามเวลาไปยังพื้นที่ตามต้องการ หรือย้อนเวลา สามารถสร้างร่างได้หลายร่างเชื่อมต่อกัน และไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ตราบใดที่ยังมีร่างเหลืออยู่ แข็งแกร่งเกินจะเรียกว่าระดับภัยพิบัติ พลังมากมายมหาศาลทำลายโลก และสร้างใหม่ได้ความเร็วไม่มีที่สิ้นสุด ร่างกายไร้ขีดจำกัดไม่เหนื่อยล้าไม่ต้องนอนหลับ และมีพลังสำรองเวทมนต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด อันดับที่ 4 เอเลนเยเกอร์ จากเรื่อง Attack on Titan ทักษะความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเอเลนในวัยเด็กเกิดจากการปกป้องอามิน เพื่อนของเขาจากพวกอันธพาลที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งกว่า เมื่อเขาได้เข้าหน่วยทหารฝึกหัด เขาได้เรียนรู้ฝึกฝนการต่อสู้ระยะประชิด ทั้งการใช้หมัดการขว้างการล็อกทำให้เขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ทางกายภาพมากกว่าเดิม และหากเสริมกับอุปกรณ์ในระหว่างการต่อสู้ เขาสามารถต่อสู้กับไททันได้อย่างน่าเกรงขาม และฆ่าไททันด้วยตัวเองได้ในระยะเวลาไม่นานหลังจากได้รับการฝึก นอกเหนือจากนั้นเขายังมีพลังของไททันถึง 3 รูปแบบ ได้แก่ไททันบรรพบุรุษ ไททันจู่โจม และไททันค้อนสงคราม เมื่อเขากลายเป็นร่างไททัน เขามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก สามารถตัดหัวไททันสูง 15 เมตรได้ด้วยหมัดเดียว และฆ่าไททันสูง 7 เมตรได้ด้วยการใช้ความสามารถเพียงเล็กน้อย และแม้เขาจะได้รับความเสียหาย แต่ความทนทานของร่างกายยังทำให้เขาสามารถสู้ต่อไปได้ ความอดทนของเอเลนในร่างของไททันของเขาเพียงพอที่ทำให้เขาสามารถยกหินก้อนใหญ่ขึ้นบนหลังของเขา และอุดที่ประตูของทอสได้ไม่นานก่อนที่จะพังทลายลง อีกทั้งร่างไททันของเขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้โดยอัตโนมัติ และยังสร้างแขนขาใหม่ทั้งหมดอีกด้วย เอเลนเยเกอร์เป็นคนหัวแข็งเอาแต่ใจ เนื่องจากความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของเขาที่จะต้องการปกป้องมนุษยชาติ และกำจัดไททันให้สิ้นซาก เขาพัฒนาตนเองจากการเข้าร่วมหน่วยทหารฝึกหัด และได้พบกับผองเพื่อน เขานั้นเป็นคนที่รักเพื่อนรักครอบครัว มักจะแสดงความห่วงใยออกมาอย่างสุดซึ้ง ยอมเสี่ยงอันตรายและแม้แต่ความตายเพื่อปกป้องพวกเขา แม้ว่าเอเลนจะพูดถึงการกำจัดไททันด้วยความมั่นใจอย่างมาก แต่ความองอาจของเขาก็ซ่อนความไม่มั่นคงไว้ลึกๆ เขาพร้อมที่จะโทษตัวเองว่าเป็นคนไร้ความสามารถ เมื่อใดก็ตามที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้น อันดับที่ 3 โกดีโรเจอร์ จากเรื่องวันพีซโกโรเจอร์ชายผู้สืบทอดสายเลือดชนเผ่าโบราณ ความสามารถของโรเจอร์นั้นไม่เป็นที่เปิดเผยว่าเขามีพลังของผลปีศาจหรือไม่ แต่แน่นอนว่าเขาเป็นผู้ที่สามารถใช้พลังฮาคิได้ และพลังฮาคิระดับราชัน ที่ผู้ใช้ไม่สามารถฝึกฝนกันได้ แต่พลังนี้จะเกิดกับผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น พลังฝีมือของโรเจอร์นั้นเป็นที่ประจักษ์ในความแข็งแกร่งที่สามารถเอาชนะได้ทั้งบุรุษที่มีกำลังมากที่สุดในโลกอย่างนายพลกราฟและบุรุษที่มีพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนวดขาว และยังมีชายผู้มีกองทัพโจรสลัดมากที่สุดอย่างชิกิ ซึ่งทั้ง3แม้มีพลังที่ร้ายกาจแต่ไม่สามารถเอาชนะโรเจอร์ได้ นอกจากความสามารถในการรบแล้วโรเจอร์ยังมีพรสวรรค์ที่สามารถอ่านอักษรทุกชนิดได้ รวมทั้งตัวอักษรในโพเนกีฟที่บันทึกประวัติศาสตร์ เขาก็สามารถอ่านมันได้และถูกกล่าวว่าเขาเป็นบุรุษผู้ได้ยินเสียงทุกสรรพสิ่งบนโลก และทุกคนก็ยกย่องให้เขาเป็นราชาแห่งโจรสลัด อันดับที่ 2 ไซตามะจากเรื่องวันพันแมน อดีตหนุ่มผู้ตกงานผู้มีความฝันในวัยเยาว์อยากเป็นฮีโร่ เมื่อหลังการต่อสู้กับมอนเตอร์ปูทำให้เขาจริงจังกับการเป็นฮีโร่มากขึ้น จึงได้ฝึกฝนตัวเองเป็นระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่อายุ 22 ปี กับตารางการฝึกที่โหดหิน อันได้แก่การกินอาหารครบ 3 มื้อ ซิทอัพ 1,000 ครั้ง ลุกนั่ง 1,000 ครั้ง วิดพื้น 1,000 ครั้ง และวิ่งวันละ 10 กิโลทุกวัน จนกระทั่งผมของเขาร่วงหมดหัวแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นก็ได้ผลเกินคาด เพราะมันทำให้เขาสามารถปราบคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมดเพียงหมัดเดียว ดูเหมือนสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับไซตามะแล้ว นอกจากการเป็นฮีโร่ก็คือการได้ช็อปของลดราคาประจำสัปดาห์นั่นเอง แต่ไม่ว่าความสามารถของเขาจะมีมหาศาลมากเพียงใดสำหรับการจัดอันดับฮีโร่แล้วความแข็งแกร่งของเขาถูกจัดอยู่เพียงลำดับ C เท่านั้น แล้วก็ถูกสมาคมฮีโร่เรียกว่าโหลนผ้าคลุม และอันดับที่ 1 ก็คือเซนโอจากเรื่องดราก้อนบอลเซนโอคือราชาแห่งจักรวาลทั้ง 12 ในดราก้อนบอลแม้ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกเหมือนเด็ก แต่พลังของเขานั้นก็ยังเป็นที่เกรงขามแม้กระทั่งเหล่าทูตสวรรค์และเทพแห่งการทำลายล้าง เนื่องจากเขาได้ทำลายจักรวาลดั้งเดิมทั้ง 6 แห่งจาก 18 จักรวาลด้วยความโกรธ ลักษณะทางกายภาพที่เหนือมนุษย์ของท่านเซนโอนั้น มีอายุที่ยืนยาว เพิ่มประสาทสัมผัส การพึ่งพาตนเอง การสร้างภาพติดตา การจัดการระดับปรมาจารย์ สามารถบินได้ การเดินทางในมิติ การจัดการเสียง การจัดการอวกาศ เวลาและการสร้างพรถ้ำด้วยพลังระดับนี้เขาสามารถสร้างรอยแยกมิติและทำลายอวกาศ เวลาและมิติในกระเป๋าด้วยพลังงานของเขา และเขาสามารถทำลาย ลบล้างอวกาศ เวลา เส้นเวลา เมื่อมือของเขาปรากฏตัวขึ้น ทั้งจักรวาลจะเหวี่ยงดาวเคราะห์เข้าหากัน การทำลายวิญญาณและการลบล้างการดำรงอยู่ ประวัติศาสตร์สามารถลบล้างทุกสิ่งได้ รวมถึงผู้คนวัตถุจักรวาลในอวกาศและเวลา สามารถลบล้างแม้กระทั่งเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง ซึ่งสามารถต้านทานพลังทำลายล้างของตนเอง และสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ การโต้ตอบที่ไม่ใช้กายภาพ สามารถลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ รวมถึงการทำลายวิญญาณ ผีสามารถทำลาย แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีกายภาพและเป็นนามธรรมได้ และการลบล้างความไม่มีอยู่ ท่านเซนโอนั้นสามารถลบล้าง multiverse ทั้งหมดได้ ซึ่งรวมถึงโลกแห่งความว่างเปล่า และ subspace ซึ่งไม่มีอยู่จริง การสร้างและการเรียก สร้างปุ่มขึ้นมาจากที่ไหนไม่รู้ และสามารถใช้ปุ่มนั้นเพื่อเรียกตัวเองออกมาได้ ความเป็นเหตุเป็นผล สิ่งมีชีวิตในระดับของพระเจ้าทำงานด้วยตรรกะของความเป็นเหตุเป็นผลที่แตกต่างกัน แม้จักรวาลของดราก้อนบอลจะแก้ไขความขัดแย้งของเวลา โดยแยกเส้นเวลาเป็นเส้นเวลาใหม่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในขณะที่ยังคงรักษาอนาคตไม่ให้เปลี่ยนแปลง และการจัดการเหตุปัจจัย สิ่งมีชีวิตระดับของพระเจ้าที่ไม่ปฏิบัติตามตรรกะทั่วไปของเหตุปัจจัย ตัวละครเหล่านี้มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในแบบที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ ท่านเซนโอนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจักรวาลของดราก้อนบอลจะแก้ไขความขัดแย้งของเวลา โดยแยกไทม์ไลน์เป็นไทม์ไลน์ใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงใดๆในอดีต ในขณะที่ยังคงรักษาอนาคตไม่ให้เปลี่ยนแปลงได้ และการลบล้างการดำรงอยู่ ผู้รอดชีวิตจากการระเบิดรอบทิศทางที่ลบโลกของทั้งแห่งอนาคตออกไปจากการดำรงอยู่ และการรับรู้พิเศษสิ่งที่ต่ำกว่าพระเจ้าจะไม่สามารถรับรู้ได้ ความร้อนที่รุนแรง เทพเจ้าองค์อื่นสามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงมากที่แกนโลกได้โดยไม่ต้องมีการป้องกันใดๆ และความหนาวที่เย็นสุดขั้วรังสีคอสมิก สามารถอยู่รอดในอวกาศภายนอก ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นกว่า และเต็มไปด้วยรังสี และท่านเซนโอนั้นยังมีศักยภาพในการโจมตีระดับ multiverse ที่ซับซ้อน สามารถลบล้างโลกทั้งใบได้อย่างง่ายดายหากเขาต้องการ แถมเขายังลบล้างอนาคตได้อย่างง่ายดายโดยพลังโจมตีเพียงครั้งเดียว ท่านเซนโอนั้นก็ยังมีความเร็วที่มหาศาล และพลังระเบิดของท่านเซนโอนั้น สามารถครอบคลุม multiverse ทั้งหมดในเวลาไม่กี่วินาที ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยท่านเซนโอนั้นสามารถทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนจักรวาลบนโลกใบนี้ แต่จุดอ่อนของเขาก็คือความไร้เดียงสา และความไร้เดียงสานี้ มันทำให้เขานั้นขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ และนี่แหละก็คือพลังของท่านเซนโอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับตัวละครที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของอนิเมะและในการจัดอันดับครั้งนี้เกิดขึ้นจากความคิดเห็นด้วยส่วนตัว แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครในอนิเมะที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วล่ะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับงั้นช่องฟูลุกขอฝากให้ทุกคนกระทืบไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องฟูลุกขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ